อ่อนนุชนะครับ
ครับ
สำหรับข่าวกีฬาวันแรกครับ เดี๋ยวเราไปดูครับในเรื่องของวันกีฬาแห่งชาติครับ ซึ่งกำหนดวันที่ 16 ธันวาคมทุกปีนะครับ ซึ่งวันนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีครับได้มอบโล่รางวัลผู้ฝึกสอนบุคลากรที่ทรงคุณค่านะครับ มีทำประโยชน์ให้กับวงการกีฬาครับ เนื่องในวันกีฬาแห่งชาติรวมทั้งสิ้น 21 รางวัล พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบโล่รางวัลผู้ฝึกสอน และบุคลากรที่ทำคุณประโยชน์ให้กับวงการกีฬา เนื่องในงานวันกีฬาแห่งชาติประจำปี 2563 ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมา สำหรับวันนักกีฬาแห่งชาติครับประจำปี 2563 ครับ ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 35 โดยในปีนี้ครับได้มอบโล่รางวัลครับแก่นักกีฬาและผู้ฝึกสอนและบุคลากรในวงการกีฬาที่ทำคุณประโยชน์ให้กับวงการกีฬารวมทั้งหมด 21 รางวัล เนื่องจากว่าในปีนี้ครับทั่วโลกต่างประสบปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ส่งผลให้กิจกรรมกีฬาต่างๆครับต้องมีข้อจำกัดหลายอย่าง และไม่สามารถครับจะดำเนินการได้เหมือนทุกๆ ปีที่ผ่านมา จึงจำเป็นต้องมีการปรับตัวเพื่อให้สามารถครับดำเนินกิจกรรมไปได้ อีกทั้งนักกีฬาครับไม่สามารถสร้างผลงานในช่วงของวิกฤตแบบนี้ได้เช่นกัน คณะอนุกรรมการพิจารณานักกีฬาดีเด่นเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปี 2563 จึงได้พิจารณาเห็นชอบให้มีการนะครับพิจารณาผลงานของนักกีฬาที่มีความเหมาะสมในการรับมอบรางวัล โดยจัดงานในรูปแบบ New Normal ทั้งนี้ครับผู้ที่ได้รับรางวัลนักกีฬาผู้ฝึกสอนและบุคลากรที่ทำคุณประโยชน์ให้กับวงการกีฬาเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปี 2563 มีดังนี้ 1. บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน 2. ธนาคารออมสิน 3. นายวัชระพงษ์จูชาวนา นักกีฬามวยไทย 4. นายทิติสันปันโหมดนะครับนักกีฬามวยสากล 5. นางสาวสายสุนีจนะ นักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบ 6. นางสาวสุทธิยาจิวเฉลิมมิตร นักกีฬายิงเป้าบิน 7. นายประวัติวโหรัม นักกีฬาวีลแชร์เรซซิ่ง 8. นายรัชพลอู้หูอบอ้อมตองสิทธิ์ชอย 9. พันตรีสมจิตจงจอหอ นักกีฬามวยสากล 10. นายจุตินันท์พิรมภักดี ประธานคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทย 11. นายสมชายภูลสวัสดิ์อุปนายกสมาคมกีฬามวยแห่งประเทศไทย 12. พลเอกสุรเชษฐ์ชัยวงศ์ประธานคณะกรรมาธิการการกีฬาวุฒิสภา 13. พลตรีจารึกอารีราชการันนายกสมาคมกีฬาตะกร้อแห่งประเทศไทย รองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย 14. นายกองเอกชัยภักดิ์ศิริวัฒน์รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย และนายกสมาคมกีฬาฮอกกี้แห่งประเทศไทย 15. พลเอกเดชาเหมกสี นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย 16. คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิกูล นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย คณะกรรมการการ กีฬาของโอลิมปิกสากล 17 ผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมล ศรีวิกร นายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย 18 นายสมพร ใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย 19 นายสนิท รังสฤษดิ์ ลักษิตานนท์ นายกสมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทย และผู้ช่วยประธานกรรมาธิการผู้บริหารบริษัทบุญรอดเบรวเวอรี่จำกัด 20 นายอติวิทย์ เจนวัฒนานนท์ นักกีฬากอล์ฟ และนายเนวิน ชิดชอบ คนที่ 21 ประธานบริหารสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลเกียรติยศนะครับ สำหรับประจำปีของงานวันกีฬาแห่งชาติที่จัดขึ้นที่ทำเนียบรัฐบาลครับ มีทั้งหมด 21 รางวัล ก็ถือว่าเป็นผลงานของนักกีฬาทุกๆ คนครับ ที่ในช่วงเวลา 1 ปีในช่วงของโควิด-19 นั้นได้สร้างชื่อเสียงนะครับ ในช่วงของการทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ครับของการให้โอวาทครับของทางท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็ดูเสียงสัมภาษณ์ของทางต๋องศิษย์ฉ่อยกันครับ
พูดไปอันหนึ่ง ผมพูดว่าผมเห็นนาฬิกาไม่ค่อยเดินไง ไปไหนบางทีนาฬิกาไม่ค่อยตั้งกัน นาฬิกาเนี่ยมันต้องเดินทุกเรือน เข้าใจไหมครับ เพราะนาฬิกานี่มันเหมือนกับนาฬิกาแห่งชีวิต เพราะนาฬิกาไม่มีการหมุนทวนเข็ม ถูกไหม ถ้ามันเดินหมุนตามเข็มตลอด แล้วมันเดินไปข้างหน้า โลกทุกวันมันเปลี่ยนแปลงทุกนาทีทุกวินาที ใช่ไหม แต่ขณะเดียวกันอะไร อันเนี้ยมันจะพัฒนา โลกมันเปลี่ยนไปทุกนาที แต่สิ่งที่มันลดลงอะไร เวลาชีวิตของพวกเรา เพราะฉะนั้นขณะเดียวที่เวลาเรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เราต้องเร่งในการทำความดี เร่งในการพัฒนา เร่งในการสร้างความเพียร แต่เรานี้ผมคิดว่ามันต้องเป็นหลักคิดอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแนะนำคนทั่วๆ ไปให้เข้าใจด้วยว่านาฬิกาแห่งชีวิตเรามันจะลดน้อยลงทุกวัน เราห้ามไม่ได้นะ แต่ความก้าวหน้าของเราเนี่ยมันสามารถจะเดินข้างหน้าไปได้ทุกวัน ต้องเดินให้ทันเข็มนาฬิกาเหล่านั้นให้ได้นะ ผมก็ฝากไว้เท่านั้นแหละ ก็เป็นหลักคิดอันหนึ่งเท่านั้นเอง ผมก็พยายามจะทำหลายๆ อย่างให้มันเสร็จให้เร็วนะ เสร็จให้มากขึ้นไปเรื่อยๆ นะ เพื่อประเทศไทยอันเป็นที่รักยิ่งของเรา เราสืบสานรักษาต่อยอดทุกอย่างนะ ตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นะครับ ซึ่งทำต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรไงนะ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันทำตรงนี้ เราต้องมีศรัทธา เราต้องมีกำลังใจ เราต้องมีความเข้มแข็งอดทนในการที่เดินประเทศเราไปข้างหน้า โลกเปลี่ยน ประเทศไทยต้องปรับ ทั้งวิธีการ กลไก การบริหาร ทั้งบุคลากรก็ต้องพัฒนาตัวเอง คิดให้มันนอกกรอบบ้างนะ แล้วมันจะลองที่มันจะกลับมาทำได้ไหม ถ้าเราคิดแบบเดิมๆ ทำแบบ มันก็ได้แบบเดิมอะ ไม่มีดีไปกว่าเดิมอะ ดีมากก็เท่าเดิม แล้วก็ถอยหลังไปเรื่อยๆ นะ เพราะฉะนั้นลองคิดไปข้างหน้านะครับ เพื่อจะส่งทอดสิ่งเหล่านี้ไปให้กับอนาคตของเรา ลูกหลานนะ เยาวชนคนรุ่นใหม่ของเราในวันข้างหน้า ด้วยความรักความสามัคคีนะ แล้วก็มีหลักชัยแกนหลักของประเทศชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์เป็น เป็นพลังในการที่เราช่วยกันทำงานตรงนี้รวมใจไทยสร้างชาตินะเพราะฉะนั้นอันนี้เอาไปใช้ได้ทุกวันนะเรื่องกีฬาก็ได้อะไรก็ได้ต้องหาคนร่วมกับเราให้ได้เยอะๆเราไม่มีใครสามารถจะทำได้โดยลำพังจำไว้ทุกเรื่องไม่มีทำได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้การกีฬาเป็นเครื่องช่วยในการสมัครสมานสามัคคีสร้างความรักนะให้มากขึ้นในประเทศของเรานะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับขอบคุณอีกครั้งขอบคุณท่านรองรัฐมนตรีขอบคุณท่านรัฐมนตรีขอบคุณท่านผู้ว่าการกีฬาประเทศไทยนะขอบคุณปลัดกระทรวงอะไรก็แล้วแต่ทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับและไม่ได้มาในวันนี้นักกีฬาตลอดจนนักกีฬาที่ไม่ได้มาด้วย ถึงไม่ได้รับรางวัลถ้าพยายามต่อไปมันก็ต้องได้รับรางวัลสักอย่างนะรางวัลแห่งชีวิตนะจำไว้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทุกรางวัลนะครับ21รางวัลนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจสำหรับผู้ที่ได้รับนะครับขณะที่